สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอกกี้ซียูค่ะ ก็ตอนนี้ เอ่อ เป็นเวลา เที่ยงได้แล้วมั้งคะนี่เนาะเพราะว่าหนูจะพาทุกท่าน ไป ให้นมงัวน้อยค่ะ วันนี้ก็เสร็จธุระตอนเช้าแล้วก็มา ไปให้นมงัวน้อยกันดีกว่าค่ะ ไปกันเลย เดี๋ยวไป เดี๋ยวเราไปโผล่ที่ คอกงัวน้อยเลยนะคะ สตอไปช่วงหนึ่ง ฟ้าบอ่าดูบรรยากาศข้างทางไปด้วย เดินไปกัน ห้องครัวเก่าก็จะรกๆเลยนะคะช่วงนี้อ่า เรียกแล้วเห็นหนูเรียกแล้ว เพราะว่า ตั้งแต่ไม่ได้ทำครัวตรงนั้นก็เป็นที่ไว้ของเลยนะคะตรงนู้น ดีใจ ดีใจ ว่าไง หิวแล้วเหรอ นั่น ดีใจ เป็นไงลูก เป็นไง เดี๋ยวปรับกล้องแป๊บ เห็นไหมหนอ ทุกท่านเห็นไหมเอ่ยเห็นน้องดีใจไหมเอ่ย มันมืดเนาะเดี๋ยวมาทางมุมนี้ดีกว่า ดีใจมาแล้ว ตั้งกล้องแป๊บนึงอ่า อ่ามาแล้วมาแล้ว อ่ะลูกอ่ะ อันนี้นี่นี่มาแล้วกินมามา มากินมามา <laughs> ดูแถวเดี๋ยวเข้าโพ ไหนนี่นี่นี่ทางนี้ลูกทางนี้ ทางนี้ลูกทางนี้ นี่นี่นี่ <laughs> โมเมน ฮะ น้องหิวแล้วอ่า หนูอย่าเข้าไปนะลูกโอ้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ สองตัวนี้ เดี๋ยวลูก มาเข้ามาเข้ามา เข้ามาเข้ามาลูกเข้ามาติดหัวติดหัว โอ้ โอ้ โอ้สู้สู้ สู้ทางนี้ทางนี้ทางนี้ ทางนี้ทางนี้ทางนี้ จะคลุกคลักคลุก สักหน่อยนะคะ เพราะว่ามันติดไม้เนาะจะมองไม่เห็นก็เลยต้องจับสองมือนะคะ มือหนึ่งถือกล้องมือหนึ่งถือนมนะคะ เออตะกุกตะกักจักหน่อย บวกกับ อีกสองตัวมันจะโดนงัวน้อยเหยียบเอา อืม อย่ามานะ อย่ามานะ อุ้ย ไปทางนี้ทางนี้ อืม อ่าหมดแล้วนะคะ น้องกินหมดแล้วนะคะ อ่า หมดแล้ว ก็ไปล้างขวดก่อนนะคะตอนนี้เออ แล้วก็ นี่ อีกสองตัว กำลังวุ่นวายเลย หาหานมแม่แล้ว หืมอันนี้ก็ต้อง จับก่อนจับแม่เขานอนก่อน ลูกเขาหิวแล้ว เอาไปจับแม่เขานอนก่อน มา เอาตัวมานอน เอาตัวมานอน อ่า เอาตัวมานอน อ่า โอเค เรียบร้อยนะคะ ก็มีเสียงปี๊บๆแล้วนะคะหน้าร้านเนาะ หนูก็ต้องไปทางนู้นก่อนนะคะ ไปขายของแล้วบ๊ายบายนะดีใจ เดี๋ยวมาให้ใหม่ดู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  ดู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 เขายังไม่พอนะน่ะ แต่ว่าต้องกินให้เป็นเวลา กินเยอะก็ไม่ดีนะคะ เดี๋ยวจะหยึงท้องเนาะ ไปกันค่ะ เสร็จแล้ว เดี๋ยวหนูไปล้างขวดนมก่อนนะคะ สำหรับคลิปนี้เนาะพาทุกท่านมาดูน้องกินนมนะคะ เดี๋ยวขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเนาะ อึ๊บ ไหนเงยกัน สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ